สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงของคนเกิดวันพฤหัสนะคะ จะเป็นคนค่อนข้างโดดเดี่ยว เหงาๆเนาะ ชาววันพฤหัสพลังงานตัวตนใบแรกได้สี่ถ้วย เป็นลักษณะการช่างเลือก ความช่างเลือก ความรู้สึกเบื่อหน่าย เพิกเฉยต่อโอกาสที่เข้ามา รู้สึกท้อแท้ ความไม่ได้ดั่งใจ การตัดสินใจประเมินว่าสิ่งนี้อันนี้ดีหรือไม่ดีต่อใจอย่างไร มีความลังเลสิ่งที่ทำให้รู้สึกยังไม่พร้อม จากประสบการณ์ที่ผ่านมาสิ่งที่เจอมาทำให้เราไม่พร้อมรับอะไรใหม่ๆเข้ามาก็ได้ เป็นช่วงแห่งความรู้สึกเบื่อหน่ายกับสิ่งที่เข้ามา ความไม่ได้ดั่งใจ อาจจะมีความหงุดหงิดกับสภาพรอบตัว กับงาน กับภาระที่ต้องแบกรับไว้ บางคนเป็นเพื่อนร่วมงาน การงานที่ผ่านมาเหมือนภาระต่างๆดำเนินมาจนถึงจุดสุด เห็นว่าการงานมันหนักและเหนื่อย แต่มันก็ต้องทำ เพราะเราเองก็อยากให้งานมันสำเร็จ อาจเป็นการเข้าไปแบกภาระต่างๆทางด้านการงาน ภาระที่เพิ่มพูน เป็นงานที่ครบที่เต็ม ถ้าเป็นเจ้าของกิจการหมายถึงกิจการงานที่เติบโตถึงที่สุด ถึงขั้นตั้งโรงงานผลิตงานใหญ่หรือบริษัทห้างร้านใหญ่โตมีคนทำงานมาก ที่ผ่านมาถือว่าบางท่านอาจมีความรับผิดชอบมากขึ้น การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ชาววันพฤหัสให้ระวังการมีความขัดแย้ง อาจเป็นความขัดแย้งกับเพื่อนสนิท เพื่อนที่ทำงานหรือคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่า เป็นสงครามต่างคนต่างคิด สงครามศักดิ์ศรี อีโก้ ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันไว้ด้วยนะคะ บางคนอาจมีการหารือวางแผนคิดวางแผนเพื่ออนาคตและความมั่นคง แต่ช่วงนี้น่าจะเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากหน่อย อาจจะมองไปทางไหนมันก็น่าสนใจไปหมด ยังมีความลังเลอยู่ อยู่ในสถานการณ์ช่างเลือกช่างลังเลเนาะ บางคนอาจมีกิจการเป็นของตัวเอง คุณเป็นคนมองการไกล กล้าลองโน่นลองนี่อยู่เรื่อยๆ การงานอยู่ไม่นิ่ง ความรับผิดชอบเยอะ อาจเป็นงานด้านบริหารสำหรับบางคน การงานถือว่าเด่น ทีนี้เรามาดูด้านความรักกัน ชาววันพฤหัสบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู บ่งบอกถึงการรอคอย บางท่านอาจมีการรอคอยอะไรบางอย่างอยู่ แต่ว่ารอแล้วรอเล่า สิ่งที่รอก็ไม่มาสักที สิ่งที่เข้ามาก็ยังไม่ถูกใจนัก หรือบางท่านอาจจะเป็นการยังไม่แน่ใจไม่มั่นใจอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ ใครสักคนหนึ่งอาจจะเหมือนหยิบยื่นนำเสนออะไรบางอย่างให้อีกคนหนึ่ง แต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ยื่นไปแต่ไม่มีคนรับ จะรับก็ไม่รับ แต่จะปฏิเสธก็ไม่ใช่ หยิบยื่นอยู่อย่างนั้น นำเสนอเข้าหาคุณ อยากจะสานความสัมพันธ์ พัฒนาความสัมพันธ์ เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างไม่ได้ดั่งใจ แต่อาจจะกลับกันก็ได้นะ บางท่านช่วงนี้อาจมีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา แต่ก็ยังไม่สามารถจะดึงดูดความสนใจเราได้มากพอก็เป็นได้ บางท่านช่วงนี้อาจจะมีความยุ่งเหยิงทางความคิด อาจจะเหมือนคนที่หาทางออกไม่ได้ อาจจะมีความสับสนหลายๆอย่างอยู่ในนั้น บางท่านอาจเป็นอาการที่ตีกับตัวเองอยู่ ให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งหรือความขัดแย้ง อาจเป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันใหญ่โต หรือเป็นสงครามเงียบ สงครามประสาท สงครามต่างคนต่างอยู่ สงครามอีโก้ หรือสงครามที่เกิดขึ้นในหัวใจ จะทำให้ความยุ่งเหยิงมันเกิดขึ้นได้ รู้สึกอยากจะเอาชนะกัน ไม่ยอมแพ้กัน ถ้าพยายามงัดข้อกัน มันจะเป็นสถานการณ์ที่ความสัมพันธ์จะแย่ลง ที่ผ่านมาบางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู เป็นความรักความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างเหนื่อย มีความยากลำบาก ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่ เป็นความยากลำบากที่เขายังแบกอยู่ หนักอกหนักใจบอกใครไม่ได้ หรืออาจเป็นการเลือกที่จะไม่บอกกับใครก็ได้นะ เลือกที่จะหอบทุกอย่างเอาไว้กับตัวเอง มีปัญหามากมาย เหมือนมีเป้าหมายของตัวเองอยู่แล้ว แต่ว่าเป้าหมายนั้นไม่ได้พูดกับใคร ไม่ได้บอกกับใคร เป็นเป้าหมายที่เขาคิดของเขาอยู่คนเดียว แล้วก็พยายามที่จะไปต่อ เขายังพยายามสู้ต่อไปอยู่ที่ผ่านมา แต่อาจจะไม่แสดงตัวอะไรมากมาย บางท่านอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำ มีน กรกฎ พิจิก ช่วงนี้บางท่านอาจเป็นการนึกถึงสิ่งเก่าๆ เพื่อนเก่า แฟนเก่า คนรักเก่า หรือคนที่เคยผ่านมาในชีวิตเรา ในช่วงนี้คุณอาจจะคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้น หรืออาจจะมีสิ่งเก่าๆเหล่านั้น อาจจะวนเวียนกลับมาหาคุณอีกก็ได้ คนที่ห่างไปนานอาจเป็นคนที่มีความต่างกับเรา อาจจะต่างอายุต่างภาษาต่างวัฒนธรรมก็ได้นะ บางคู่อาจจะห่างกันเป็นสามเดือน ห้าเดือน ครึ่งปีแล้วกลับมาให้สับสนให้วุ่นวายหัวใจ บางท่านอาจจะคบกับชาวราศีกัน อาจจะเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการศึกษา เป็นครูอาจารย์ หรือเป็นคนที่ชอบสั่งชอบสอน หรืออาจเป็นนักวิชาการก็ได้ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่คิดมาก ชอบคิดนั่นคิดนี่ คิดถึงสิ่งที่ผ่านพ้นมาแล้ว เป็นการคิดบั่นทอนจิตใจเหมือนการประมวลเรื่องราวเก่าๆที่ผ่านเข้ามา ย้ำคิดย้ำทำ ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากความเป็นส่วนตัว ความมีโลกส่วนตัวสูง อาจเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ในโลกส่วนตัวไม่วุ่นวายกับใคร อาจจะเป็นการคิดทบทวนเรื่องสิ่งเก่าๆ คิดวนไปวนมาซ้ำไป เก็บสะสมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเอาไว้ค่อนข้างลึก แล้วมันก็ทับถมมาเป็นเวลานาน บางท่านอาจจะผ่านประสบการณ์ที่ยากลำบากมาก่อน เลยทำให้เราเหมือนคนที่อมทุกข์ประมาณนั้น บางความสัมพันธ์อาจได้พูดได้คุยกัน ยังไม่ราบรื่นขนาดนั้น ใครสักคนอาจจะมีเงื่อนไขการพูดการคุยนี้ อาจจะเป็นการพูด ถ้าพูดแค่นี้ก็จะคุยแค่นี้ จะคุยมากกว่านี้ก็จะไม่คุยด้วย อาจเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะ บางความสัมพันธ์อาจเป็นความสัมพันธ์แบบเพื่อน อาจเป็นเพื่อนที่ทำงานเดียวกัน หรือเพื่อนของเพื่อนแนะนำ เป็นคนที่ทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้นะ บางความสัมพันธ์บางคู่อาจเป็นความสัมพันธ์ที่เป็นปัญหาคลาคสังมา เป็นปมเป็นแผล ทิ่มแทงในจิตใจ แก้ไขไม่ได้ รู้สึกเจ็บปวด หรือบางท่านอาจเป็นปัญหาที่เกี่ยวกับเราสองสามคนก็ได้นะ ในใจลึกๆชาววันพฤหัส มีความคิดที่จะหันหน้ามาคุยมาเคลียร์ แต่ว่าก็อย่างที่บอกอาจเป็นการพูดคุยที่มีข้อแม้ แต่อีกใจก็เป็นการถอดใจ มีความรู้สึกถอดใจ ยอมแพ้แล้วถอยตัวเองออกมา เหมือนไม่อยากสู้แล้ว ไม่อยากพยายามแล้ว อาจมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาทำดีที่สุดแล้วก็ได้ เป็นลักษณะของการพาตัวเองออกไปจากสถานการณ์ที่ยากลำบาก น่าจะมีความรู้สึกว่ามีความไม่ปลอดภัยในความสัมพันธ์นี้ มันอาจเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างโคลงเคลง เลยมีความรู้สึกอยากจะพาตัวเองออกไป อาจจะไปชั่วคราวหรือไปจริงๆ แต่ก็ขอให้ได้ไปก่อน สบายใจจากตรงนี้ก่อน บางทีอาจเป็นการอยากที่จะเอาตัวเองให้รอดจากสถานการณ์ตรงนี้ก่อนก็ได้นะ มีความรู้สึกถอดใจ บางท่านอาจจะคุยกับธาตุลม ตุล กุม เมถุน ธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู อาจหมายถึงยังเฝ้าสังเกตการณ์อยู่ ดูสถานการณ์อยู่ อาจเป็นลักษณะที่ไม่ได้เดินหน้าหรือถอยหลัง ดูสถานการณ์ อาจจะไม่ได้ทำอะไร แต่ก็ยังไม่ปล่อยวาง บางท่านต่อไปอาจเหมือนคนที่อยากจะไปโฟกัสในเรื่องงานเป็นหลักก็ได้นะ มุ่งมั่นเกี่ยวกับการทำงาน จริงจังกับการทำงาน ก็เหมือนคนที่ยังไม่สามารถปล่อยวางความรู้สึกของตัวเองได้ ยังต้องการความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่ว่าเราอาจเหมือนคนที่ดูใจเย็นมากขึ้น มีความนิ่งมากขึ้น แนวโน้มได้สามดาบ เคยเจ็บอย่างไรก็ยังเจ็บอยู่นะคะ ชาววันพฤหัส เป็นปมเป็นแผลที่ทิ่มแทงจิตใจแก้ไขอะไรไม่ได้รู้สึกเจ็บปวด เคยเจ็บแบบไหนก็ยังเจ็บอยู่นะคะ ชาววันพฤหัส หมอก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนเจออะไรมา แต่บางทีการคิดมากและไปโฟกัสบางสิ่งบางอย่างที่มันจบไปแล้ว พังไปแล้วเรียกร้องอะไรกลับมาไม่ได้ อาจจะคาดหวังเอาไว้มากเนาะ แล้วมันเป็นความรู้สึกที่มันไม่ได้ในสิ่งที่เราคาดหวัง จนทำให้บางทีเราอาจจะเป็นแบบมองโลกในแง่ลบ เหมือนคนที่ค่อนข้างปิดใจ จนทำให้สิ่งดีๆมันถูกบั่นทอนลงไป อมองไม่เห็นสิ่งดีๆที่เข้ามาก็ได้นะคะ เหนื่อยนักก็พักก่อนนะคะ ออมแรงชาร์จแบตให้กับตัวเองค่ะ ความรักหมอก็ขอพยากรณ์เพียงแค่นี้นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรชาววันพฤหัส สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่า ไม่เก็บไปคิดไปแค้น ให้ฟังผู้อื่นมากขึ้น เปิดใจรับมากขึ้น ปล่อยวางหรือยอมรับมากขึ้น สุขภาพให้ระวังช่วงล่าง ช่วงเอวลงมานะคะ อาจเป็นระบบสืบพันธุ์ ระบบขับถ่าย หรือช่วงขา เข่าค่ะ ช่วงล่าง ดวงเป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ได้ ฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ หมอขอขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาฟัง และขอบคุณเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนที่เข้ามากดติดตามให้กำลังใจ ส่วนคนที่เข้ามาใหม่หมอก็ขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพให้ดีที่สุดนะคะ ช่วงนี้รักและเป็นห่วงทุกๆคนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านใดอยากให้หมอดูดวงส่วนตัวให้ก็แอดไลน์ ไอ ดี นะคะ